พูดถึงงานวันนี้ก่อนเลย
ครับผมก็ แป๊บนึง
น้องรอแป๊บนึงนะลูก
ได้ครับ
เอ็นดูเอาลง
นี่รอเอาไหม
เอาลงหน่อยเดี๋ยวไม่เห็นหน้าน้องโอเค
เออ
เดี๋ยวรออะไรเร็วคนถือได้ค่ะ
อ๋อเขาปิดเพลงก่อน
อ๋อ
แขวนลมเลย
โอเค
เอาเลยไปเลยไป
อ๋อ
ไม่รอเพลงแล้วใช่ไหมครับ
ไม่รอเดี๋ยวเขารีให้รอไป
ไม่ รอไหมเดี๋ยวเขาจะรีให้ลูก
โอเคไปงั้นไปก่อนเนาะโอเคได้ครับก็สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่ Adidas Brand Center สยามพารากอนครับชั้น 2 ก็วันนี้เป็นการ opening แล้วกันวันนี้ของเยอะมากๆเลยครับผมยังเนี่ยเดินช็อปสนุกมากเลยยังไม่เสร็จเลยเดี๋ยวจะไปช็อปต่อครับผม
ไปคิดว่าจะได้กี่ชิ้นวันนี้
คือผมมี voucher อยู่เมื่อกี้ผมก็หยิบจนแบบเฮียเท่าไหร่แล้ววะเฮ้ยเฮียเขาพูดไม่พอ แบบ
หนึ่งสองสาม
แบบว่าเมื่อกี้ผมแบบเฮ้ยเท่าไหร่แล้วอะไรเงี้ยใช่แบบว่าคือ ของมันเยอะจริงๆคือแล้วคือที่นี่มันไม่ได้มีแค่ Adidas ที่เป็น Adidas ปกติครับมันมี Adidas ที่เป็นY3 มันมี Adidas ที่ทำกับ Fear of God ก็คือเขาเรียกว่า Sport Luxury ที่นี่มีครบเลยแล้วก็มีที่เดียวด้วยคือ เพลิดเพลินจริงๆครับ
มีชิ้นที่เราประทับใจไหมว่าแบบ
เนี่ย Gazelle ครับคือ Gazelle มันจะเป็นรองเท้าเหมือน เป็นโมเดลที่มีมานานแล้วแล้วกันแต่ว่าตอนนี้มันมี colorway ออกมาเยอะมากแล้วมันสนุกมากเลยกับการหยิบ Gazelle มาแต่งตัวคือ Gazelle มัน match ให้ได้ทั้ง look sport look casual อะไรเงี้ยและสีที่เขาออกมามัน น่ารักอ่ะเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปแบบอยากมีแบบ7สี7วันอะไรเงี้ยเลยผมไปเลือกอ่ะ
เมื่อกี้ก็แอบเห็นไปได้หลายชิ้นแล้ว
ได้เยอะครับได้แต่เดี๋ยวต้องไปคัดออกบ้างผมว่าน่าจะเกินงบแล้ว
เกินงบ
อันไหนเชิญชวนแฟนๆมาที่ช็อปหน่อยสิคะ
ได้เลยครับก็เชิญนะครับ Adidas ครับผม Brand Center นะครับสยามพารากอนชั้น 2 ครับผมมีของให้เลือกเยอะแยะมากมายยังไงทุกคนมาไม่ผิดหวังแน่นอนครับผมได้ของกลับบ้านแน่นอนครับ
โอเคเดี๋ยวขอถามหน่อยนะคะช่วงนี้หลังจากที่หนังเข้าโรงแล้วเป็นยังไงบ้างได้เช็ค
ครับ ครับ
feedback บ้างหรือยัง
มีอ่านครับ happy มากเลยครับผม ส่วนตัวดูหนังที่ตัวเองเล่นแล้วก็เราสนุกเรา enjoy ไปกับตัวหนังผมมีความสุขมากๆเลยคือผมได้ดูพร้อมๆกับทุกๆคนวันที่ 22 ที่เป็นวันกาล่าด้วยอะไรเงี้ย ก็ happy ครับเมื่อวานก็มีโอกาสได้ไปดูมาอีกก็ดูรอบที่ 2 ก็ยังสนุกอยู่ก็เลยคิดว่าทุกๆคนถ้าเกิดใครมีโอกาสใครมีเวลาว่างนะครับอยากให้ทุกคนมาดูที่โรงจริงๆเพราะว่าผมเชื่อว่าจะเป็น2ชั่วโมงที่ทุกคนไม่เบื่อแล้วก็คุ้มค่าตั๋วคุ้มค่าเสียเวลาแน่นอนครับ
แต่ว่าแฟนๆเนี่ยรีวิวลง tag เยอะมากเลยนะคะแอบไปส่อง tag บ้างหรือเปล่า
มีครับเนี่ยผมอ่านจริงๆผม happy มากเลยเวลาที่ทุกๆผลงานที่ออกไปแหละผมก็ชอบที่จะดูคำติชมอะไรเงี้ยแต่ว่าการนี้เป็นงานที่ผมรู้สึกว่า ความพยายามของตัวทีมงานของเราเองก็ตามมัน มันเกิดผลจริงๆว่ะแล้วก็ทุกคนชื่นชอบอะไรเงี้ยก็ดีใจครับหายเหนื่อยครับอยากกลับไปหาหนังเล่นครับ
มีสักคอมเมนต์ที่เขาพูดถึงโบแล้วไบร์ทประทับใจบ้างไหม
ใช่ ที่เราแบบ
ไอ้ที่แบบว่า
ใจ
ติดแบบว่าอะไรอะจำได้
จำได้
อะไรอย่างงี้ใช่ไหม ผม เขาเรียกว่าอะไรดีอะ
โบหล่ออย่างเดียวแหละ
เออบัวลอย
ถ้า ผมชอบที่คนเห็น ว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
character ใหม่
character ใหม่
เขาเรียกว่าอะไรดีครับ ผมชอบที่ คนว่าแบบเขาเรียกอะไรถึงโบจะทำไม่ดีหลาย ๆ เรื่องถึงโบจะมีอาชีพที่ไม่สวยงามมีกิจวัตรประจำวันที่น่าตีกบาลอะไรก็ตาม แต่ว่าหมายถึงว่าผมชอบที่ทุก ๆ คน กลับเอาใจช่วย แล้วก็หลงรักแล้วก็เห็นข้อดีในตัวละครตัวนี้ครับหมายถึงว่าผมชอบความที่มัน ทุกคนในเรื่องมันเป็นคนมากๆเลยแล้วก็ทุกๆคนก็มีข้อดีข้อเสียอะไรเงี้ยผมรู้สึกผมเห็นผมดีใจที่ผู้ชมเห็นในสิ่งนี้ที่เราอยากนำเสนอคือความเทาๆของสังคมของชีวิตผู้คนเนี่ยแหละ
ๆอืมก็เรียกได้ว่าหนังเรื่องนี้ไม่ควรพลาดเลยใช่ไหมคะ
ไม่ควรพลาดครับไม่ควรพลาดจริงๆผมอยากให้ไปดูครับสนุกผมชวนทุกคนเลยผมเจอใครผมชวนไปทั่วเลยครับตอนนี้
โอเค
happy มาก
พูดถึงเพลงบ้างค่ะเพิ่งปล่อยเพลง Long Run
ครับ ใช่ครับก็ ปล่อยไปเมื่อ ในภายเดือนนี้แหละครับเพิ่งปล่อยเพลงชื่อ Long Run ไปครับก็เป็นเพลงที่จริง ๆ มีโอกาสได้เล่นมาหลายรอบแล้ว แต่ว่าตัว Official เพิ่งจะได้ปล่อย เพราะว่าแก้ MV แล้วแก้ MV อีก ไม่พอใจถ่ายเพิ่ม <laughs> ใช่ครับก็แต่ว่าก็ออกมา happy มากครับหมายถึงว่าทั้งตัวเพลงตัว MV แล้วก็ feedback ต่างๆ ผมมีความสุขกับเพลงนี้มากๆครับ
อืมอันเพลงนี้คือ inspiration มาจากตัวเองด้วยหรือเปล่า
จริงๆจริงๆเรื่องตัวเองก่อนเลยครับแต่ว่าพอเราคิดเรื่องนี้ออกมา เรารู้สึกว่า เออ เรากำลังทำในสิ่งที่ยากเรากำลังตามความฝันของตัวเอง แต่ว่าผมเป็นคนที่มองโลกในแง่บวกผมเลยรู้สึกว่าเออเราอยากจะแชร์สิ่งนี้ให้กับทุกๆคนเหมือนกันกับคนที่กำลังทำอะไรยากๆอยู่หรือคนที่กำลังแบบรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองผมอยากให้เพลงเนี้ยเป็นอีกหนึ่งกำลังใจแล้วกันเป็นเพื่อนคุณที่แบบ ก็มีอีกคนหนึ่งที่แบบ กำลังสู้แล้วก็ เชื่อว่าทางข้างหน้ามันจะต้องสวยงามอะไรเงี้ยผมอยากให้เพลงนี้เป็นแบบนอกจากให้ตัวเองแล้วก็อยากให้กับทุกๆคนด้วย
ไบร์ทอีกนิดนึง โซโล่ที่ญี่ปุ่น happy ไหม
ครับ happy มากครับ เป็น2 วันที่ มีความสุขมากเลยคือ ครั้งนี้ไปแล้วแปลกมากคือปกติผมคือที่ปกติถ้าเกิดให้ผมเล่าแฟนๆชาวญี่ปุ่นเขาจะเป็นแบบ เขาจะค่อนข้างเรียบร้อยเขาจะแบบนั่งดูปรบมืออะไรเงี้ยแต่ว่าเป็นครั้งแรกที่ ไปเล่นทั้งสองรอบนี่คือคนยืนตั้งแต่ต้นจนจบเลยคือเหมือนเขา เริ่มเข้าใจเขาเรียกอะไรเหมือนเราเริ่ม get vibe กันว่าแบบเราสนุกกันแบบไหนอะไรเงี้ยเราเริ่มสนิทกันมากขึ้นแล้วเหมือนปาร์ตี้ครั้งนี้มัน flow มันสนุกมัน good vibe ผมรู้สึกว่ามันเป็นการเล่นคอนเสิร์ตที่ผ่านไปเร็วแล้ว จนแบบ ก็เตรียมเพลงมันเยอะมันจบเร็ววะอะไร <laughs> ครับแต่มีความสุขมากๆเลยครับ
ก็ยังฟูฟูในใจเหมือนเดิม
สุดๆครับมีความสุขมากเลย
อย่างนั้นเดี๋ยวให้ไบร์ทฝากผลงานเนาะ
ได้ครับก็อันดับแรกก่อนผมอยากชวนทุกๆคนนะครับมาที่นี่ครับผม Adidas Brand Center นะครับสยามพารากอนชั้น 2 ครับมาช้อปปิ้งกันได้เยอะเลยนะครับแล้วก็ฝากผลงานผมด้วย เรื่องเพลงก่อนแล้วกันก็มีเพลงที่ปล่อยครับ Long Run ครับผมสามารถติดตามได้ทุกช่องทางของสตรีมมิ่งนะครับแล้วก็ใน YouTube ของ Cloud9 Entertainment ครับแล้วก็มีหนังครับ ไปดูกันนะฮะให้กำลังใจโบด้วยนะครับ เธอ ฟอร์ แคส ครับผมสินเชื่อรักแลกเงินครับวันที่ ไม่ใช่เข้าทุกวัน <laughs> ในทุกโรงภาพยนตร์วันนี้ครับผมยังไงฝากโบด้วยครับฝาก ทุกๆคนในเรื่องด้วยครับ
อ๋อขอคำถามอีกนิดนึงค่ะรู้สึกยังไงบ้างที่ตัวเองเนี่ยเป็นศิลปินไทยคนแรกที่มีโซโล่เดี่ยวในญี่ปุ่น
ครับ อ๋อเหรอครับ
รู้สึกยังไง
เนี่ยรู้สึกตกใจครับไม่เคยได้ยินเพิ่งรู้ไม่รู้เหมือนกัน ไม่เคยได้ยินครับไม่เคยได้ยินก็ จริงเหรอ
ใช่ตัวเองเป็นคนแรกค่ะ
คนแรกนะ
อ๋อ ดีครับก็หวังว่าจะมีคนต่อๆไปเรื่อยๆครับแล้วเดี๋ยวผมก็จะไปเล่นที่ญี่ปุ่นเรื่อยๆครับเป็นประเทศที่ไปเล่นแล้วสนุกครับ
ไปเล่นแล้วอย่าลืมมารีวิวนะคะ
<laughs> ขอบคุณครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ไปเดี๋ยว insert